เอาอีกแล้วจ้ะ ตอนนี้แฟนกูนั่งอยู่ในร้านดีๆ มันก็พากูเดินไปไหนก็ไม่รู้ มันบอกว่าวันนี้มันจะไปซื้อโทรศัพท์ให้หลาน มาดูว่ามันจะซื้อโทรศัพท์ให้จริงไหม หรือว่ามันจะไปซื้อให้ตัวมันเอง ดูหน้าตามันยิ้มแย้มแจ่มใสมาก ก่อนที่จะไปซื้อโทรศัพท์ไปซื้อกางเกงให้มึงก่อนไหม ตอนนี้กำลังนั่งรถไป ดูหน้าตากูด้วย มึงชวนกูไปไหน จับมือกูไปด้วย กูว่าถ้ามึงทำดีแบบนี้แบบ มันต้องหวังผลอะไรสักอย่าง ดูสภาพ ตอนนี้มันก็มุ่งหน้าเข้าไปแล้ว มันวิ่งไปร้านขายรองเท้าด่วนเลย ไหนที่มึงบอกว่าจะไปซื้อโทรศัพท์ให้หลานล่ะ มึงมาซื้อของตัวเองหรือเปล่า เอาเรื่องหลานมาอ้างกูหรือเปล่าเนี่ย คนอย่างมึงเนี่ยไม่ควรเชื่อถือจริงๆ ตอนนี้มันไปดูโทรศัพท์ให้หลานแล้ว มันบอกว่ายังไม่ถูกใจ เดี๋ยวไปดูร้านอื่น ตอนนี้มันก่อนจะไปดูโทรศัพท์ให้หลานมัน มันก็มาลองรองเท้า มาซื้อของกินของมันก่อน กูว่าที่มึงเอาเรื่องหลานมึงมาอ้างเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงละ เออ ก็ยืนดูโทรศัพท์ไปว่ากันไป ตอนนี้ก็ซื้อโทรศัพท์มาเสร็จแล้วมันก็มานั่งกินข้าว กูก็นั่งดูมัน เพราะว่ามันไม่ได้ซื้อมาเผื่อกูด้วย นี่คือโทรศัพท์ที่จะซื้อไปให้หลานก็คือน่ารักแล้วก็ดีอยู่ สวยงามมาก แต่พอตัดมาหน้ามันกูอยากจะเป็นลมเลย ดูหน้ากูด้วย มองบนใส่มันด้วย นั่งดูมัน นั่งรอมันกินข้าว ต่อไปมันจะทำอะไร ไหนว่าจะมาซื้อแค่โทรศัพท์ มันจับรถเข็นมาแล้ว มึงทำยังไงต่อ อีกแล้ว วันนี้กูว่าแล้วกูไม่ควรมากับมึง คนอย่างมึงเนี่ยไม่ควรเชื่อถือหรอก บอกว่าแค่มาซื้อโทรศัพท์ มึงเอาอีกแล้ว มึงเอานมมาอันหนึ่ง มันบอกว่าเครื่องครัวมันหมด มันจะมาซื้อเครื่องครัวมัน ว่าซั่น กูขนลุกซู่เลย มึงยังจะซื้ออีกเหรอ มึงยังจะทำอาหารให้กูกินอีกเหรอ จับเอาไปเลย แล้วแต่มึงเลย มึงหลอกล่อให้กูมาวันเนี้ย มันก็มุ่งหน้าเข้ามาหาเครื่องครัวอีกแล้ว จับไปเลย เอาหมอนอันหนึ่งด้วย อย่าบอกนะว่ามึงจะซื้อโซฟา ชิ้นใหญ่ไปไหม กูจะถือยังไง เอาไปยังไง ดีนะที่มันยังไม่เอา ตอนนี้มันก็บังคับให้กูมาดูโต๊ะให้มันอะ กูก็ทำตามมัน ถ้าไม่ทำมันก็ว่ากู กูน่าสงสารมาก อันนี้คือของที่มันซื้อแล้วมันก็อยากได้ตุ๊กตาด้วย กูบอกว่าไม่เอา มันก็ไม่ฟังกู อ่ะ เอาไปแหละ เออ มึงเอาอะไรเลย ตามใจมึงเลย ไม่ต้องฟังกู ต่อไปมันจะทำยังไง มันก็ซื้อหม่าล่าสำเร็จรูปไป เออ ก็ดีแล้วที่มันซื้อสำเร็จรูปไป มันจะได้ไม่ทำให้กูกิน มันเอาเห็ดเข็มทองหนึ่ง ชิ้นเดียวของมึงไม่มีอยู่จริง มึงเอาทั่วไปเลย เอาขนมแล้วก็มาเอาปลาหมึกด้วย แล้วใครจ่ายจ๊ะ ประเด็นคือใครจ่าย กูจ่าย มึงต้องบอกกูด้วย ไม่ใช่หลอกกูมาอย่างเดียวเลย ให้กูรู้เรื่องราวเกี่ยวกับมึงด้วยสิ กูขอร้องมึงละ กลับบ้านได้แล้ว พอได้แล้ว มึงมาตั้งแต่ห้างเขาเปิดจนห้างเขาจะปิดแล้ว มึงยังไม่กลับเลยตอนนี้ กูเหนื่อยใจกับมึงจริงๆ กลับได้แล้ว เอามาดูกันว่ามันจะกลับไหม ไม่กลับจ้ะ มันซื้อขนมจีนไป มันบอกว่าจะทำขนมจีนน้ำปลาร้าให้กูกินว่าซั่น อันนี้ก็คิดเงินเรียบร้อยแล้ว คือบิลยาวมากมันซื้ออะ เออ หน้าตามันยิ้มดีใจมีความสุข